สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ และนี่คือ Ralph W. Tyler คลิปนี้ทั้งคลิปจะเป็นเรื่องของไทเลอร์ เชื่อว่าถ้าจะพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาใหม่หรือปรับปรุงก็จะต้องทำตาม step และนี่คือแผนภาพการพัฒนาหลักสูตรของไทเลอร์ โดยจะเริ่มอธิบายตั้งแต่วงนอกแหล่งแรกก็คือ Society สังคมบริบทของสังคม โครงสร้างความคิดความเชื่อและบรรทัดฐานต่างๆ ที่มีอยู่ในสังคม ที่มันอยู่ล้อมรอบตัวผู้เรียน ดังนั้นแหล่งที่ 2 จึงเกี่ยวกับ learner หรือผู้เรียน ซึ่งเกี่ยวกับความต้องการความสนใจ ความสามารถ จะต้องโฟกัสว่าผู้เรียนต้องการอะไรสนใจอะไร ระดับพัฒนาการเป็นยังไง มีความสามารถในด้านไหน หลังจากดูผู้เรียนเสร็จ แหล่งต่อไปแหล่งที่ 3 ก็คือ knowledge หรือการวัดหาความรู้ความต้องการ ให้ผู้เชี่ยวชาญสาขาวิชาต่างๆ เพื่อที่จะขอคำแนะนำช่วยเหลือดู เพื่อสรุป ดังนั้นการพัฒนาหลักสูตรนอกจากจะดูสังคม society จะต้องดูผู้เรียน learner ดูตัวผู้เรียนเสร็จจะต้องดูองค์ความรู้ knowledge ดังนั้น 3 ส่วนนี้จึงอยู่วงนอกสุดในการกำหนดจุดมุ่งหมาย จึงเริ่มวงนอกก่อน ไทเลอร์ขอเสนอแนวคิดพื้นฐานในการพัฒนาหลักสูตรว่าควรจะต้องตอบคำถามให้ได้ 4 ประการ ดังนี้คือ 1. กำหนดความต้องการของนักเรียนหรือวัตถุประสงค์ เริ่มด้วยการกำหนดจุดประสงค์ชั่วคราว โดยอาศัยข้อมูลจากการศึกษาสังคม ศึกษาผู้เรียน และข้อเสนอแนะของผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งอาจจะมีมากกว่าที่จัดเข้าไว้ในหลักสูตรได้ จากนั้นจึงควรกลั่นกรองให้เหลือเฉพาะจุดที่สำคัญและสอดคล้องกัน จนกระทั่งเหลือจุดประสงค์ที่ใช้ได้จริง โดยอาศัยหลักจิตวิทยาพัฒนาการเรียนรู้ และหลักปรัชญาศึกษา ตลอดจนหลักปรัชญาทางสังคม เช่น วางจุดประสงค์ออกแบบจุดประสงค์ว่ามันตรงกันไหม 2. ระบบพัฒนาประสบการณ์การเรียนรู้ โดยมีเนื้อหาความสัมพันธ์แบบแนวตั้งแนวนอน ซึ่งมีเกณฑ์ในการจัดคือ มีความต่อเนื่องคือเริ่มจากเนื้อหาที่ง่ายไปยาก มีการจัดลำดับขั้น คือเริ่มจากสิ่งที่มีอยู่แล้วไปหาสิ่งที่เกิดขึ้นทีหลัง มีการบูรณาการคือนำองค์ประกอบของการเรียนรู้แต่ละส่วนเชื่อมโยงเข้าด้วยกัน หรือเชื่อมโยงเข้ากับสภาพแวดล้อม 3. จัดระเบียบกำหนดความเกี่ยวข้องของประสบการณ์ ให้ดูว่ามีประสบการณ์ทางการศึกษาอะไรบ้างที่โรงเรียนควรจัดขึ้นเพื่อช่วยให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ 4. ประเมินวัตถุประสงค์ มีเกณฑ์ในการตัดสินโดยอาศัยการวัดพฤติกรรมก่อนและหลังเรียน การประเมินผลในลักษณะนี้เป็นการประเมินผลสรุปมากกว่าการประเมินความก้าวหน้า การประเมินหลักสูตรตามแนวคิดของไทเลอร์จะเห็นว่าเป็นการยึดความสำเร็จของผู้เรียนเป็นส่วนใหญ่ และทั้งหมดนี้ก็คือทฤษฎีการพัฒนาหลักสูตรของไทเลอร์